หลังบ้านของเขา อ่าคลิปนี้เอาคอยแค่นี้จ้า เพิ่งปลูกได้สองปีอะต้น อากาศค่ำอ่ะเนาะ จะหกโมงแล้วเนี่ยพามาชมสวนหลังบ้านไอ้ พามาชมบรรยากาศหลังบ้านคุณยายแจ๋วจ้า บรรยากาศโอ้ยมาไหนล่ะอ้าวอะไรมาแต่ไหนลูกโอ้ยน้องไม่บุญอ้าว เพิ่งปลูกได้สองปีอะต้น ดอกลูกบวบเนาะ ผม ต้นบวบดอกบวบ ใหญ่ไปเนาะ ยังพันออกดอก หลังบ้านของเขา อ่าคลิปนี้เอาคอยแค่นี้จ้า มีต้นไอ้ยังปลูกคือปลูกต้นแค่มีไอ้ลูกสับปะรดด้วยยังไม่แก่เนาะ พามาชมหลังบ้านจ้ะเนาะเนี่ยเอาความสวยงามหลังบ้านมาฝากอ่ะ เพิ่งปลูกได้สองปีอะต้น ผม ก็มี ต้นกล้วยมี หลังบ้านมีผักหลายอย่างเนาะไอ้ต้นอย่างน้อยเนาะ ยังบ่ออกลูกเลย บ่หูซื้อ ดอกลูกบวบเนาะ เพิ่งปลูกได้สองปีอะต้น ไปอ่อมเห็ดคือเห็ดมาจากตลาดก็อ่อมเห็ดเนาะ ไปอ่อมเห็ดคือเห็ดมาจากตลาดก็อ่อมเห็ดเนาะ มีต้นไอ้หยังปลูกคือปลูกต้นผม มีต้นไอ้หยังปลูกคือปลูกต้น ก็มี ต้นกล้วยมี หลังบ้านของ ก็มี ต้นกล้วยมี หลังบ้านของ ก็มี ต้นกล้วยมี หลังบ้านของ มีต้นไอ้หยังปลูกคือปลูกต้น ไปอ่อมเห็ดคือเห็ดมาจากตลาดอ่อมเห็ดเนาะ ไหนไปเนาะ ยังพันออกดอก แพมีไอ้ลูกสวรสด้วยยังไม่แก่เนาะ พามาชมหลังบ้านจ้ะเนาะเนี่ยเอาความสวยงามหลังบ้านมาฝากนะ ก็เก็บดอกบวกก็เอาไปไอ้ เอาไปออมเห็ดกัน จะไปออมเห็ดเนาะลูกลูกอ่อนๆมัน ดอกลูกบวบเนาะ ผม ข้าวโพดนะ เพิ่งปลูกใหม่ๆเนาะ ทั้งยังมีต้นมะรุมเนาะปลูกต้นมะรุม ไหนเลยมาเอ้ยเอ้ยทำไม ฮะ อืมเอาไว้บุญเขาว่าดิเขาว่าเป็นวัดบาน อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณอรนุชเนาะ ไหนเลยมาเอ้ยเอ้ยทำไม ฮะ อืมเอาไว้บุญเขาว่าดิเขาว่าเป็นวัดบาน อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณอรนุชเนาะ ข้าวโพดนะ เพิ่งปลูกใหม่ๆเนาะ ทั้งยังมีต้นมะรุมเนาะปลูกต้นมะรุมพามาชมบรรยากาศหลังบ้านคุณยายแจ๋วจ้า บรรยากาศโอ้ยมาไหนล่ะอ้าวอะไรมาแต่ไหนลูกโอ้ยน้องใบบุญอ้าว ต้นบวบดอกบวบ ผม มีผักหลายอย่างเนาะอันนี้ต้นอย่างน้อยเนาะ ยังบ่ออกลูกเลย บ่หูซื้อ อ้าวคลิปนี้เนาะ ก็ เอาเพียงแค่นี้เนาะนะ ที่ รัติชาอรนุช อรดาเนาะเป็นบ้านของลูกสาว หลังบ้านของคุณยายแต๋วเนาะ มีต้นกล้วย ไหนเลยมาเอ้ยเอ้ยทำไม ฮะ อืมเอาไว้บุญเขาบ้านดิเขาว่าเป็นวัดบ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณอรนุชเนาะ ก็เก็บดอกบัวก็เอาไปเอ เอาไปออมเห็ดกัน จะไปออมเห็ดเนาะลูกลูกอ่อนๆมัน ก็เก็บดอกบัวก็เอาไปเอ เอาไปออมเห็ดกัน จะไปออมเห็ดเนาะลูกลูกอ่อนๆมัน ไหนเลยมาเอ้ยเอ้ยทำไม ฮะ อืมเอาไว้บุญเขาบ้านดิเขาว่าเป็นวัดบ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณอรนุชเนาะ ก็มี ต้นกล้วยมี หลังบ้านของ ต้นบวบดอกบวบ มีผักหลายอย่างเนาะอันนี้ต้นอย่างน้อยเนาะ ยังบ่ออกลูกเลย บ่หูซื้อ ข้าวโพดนะ เพิ่งปลูกใหม่ๆเนาะ ทั้งยังมีต้นมะรุมเนาะปลูกต้นมะรุม หลังบ้านของเขา อ่าคลิปนี้เอาคอยแค่นี้จ้า ไปออมเห็ดคือเห็ดมาจากตลาดออมเห็ดเนาะ ไหนเลยมาเอ้ยเอ้ยทำไม ฮะ อืมเอาไว้บุญเขาบ้านดิเขาว่าเป็นวัดบ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านของคุณอรนุชเนาะ ก็เก็บดอกบัวก็เอาไปเอ เอาไปออมเห็ดกัน จะไปออมเห็ดเนาะลูกลูกอ่อนๆมัน มีต้นไอ้หยังปลูกคือปลูกต้นดอกลูกบวบเนาะ ดอกลูกบวบเนาะ บวบก็ออกลูกเยอะเหมือนกันเนาะนะกินไม่หวั่นไม่ไหวลูกบวบออกลูก ไปอ่อมเห็ดคือเห็ดมาจากตลาดก็อ่อมเห็ดเนาะ อากาศค่ำอ่ะเนาะ จะหกโมงแล้วนะพามาชมสวนหลังบ้านไอ้ อากาศค่ำอ่ะเนาะ จะหกโมงแล้วนะพามาชมสวนหลังบ้านไอ้ ไปอ่อมเห็ดคือเห็ดมาจากตลาดก็อ่อมเห็ดเนาะ ต้นบวบดอกบวบ